เด่น
อ๋อ มันเพื่ออะไร กันพอรอหน้าไปก็รอหลังตามนะอยู่ใช่
เออชื่อได้เป็นสาวประเด็น
ผมนี่เจอในท้อง
อย่าว่ากันจำ
ไม่เกี่ยวเว้ย ร่วมกูนี่
ได้ไงหนุ่มนวลมันกูนี่ คนหลังชื่อไร
ผมแก้วปายากา
คนหลังนัว
โตฮอกโซน ใช่กูว่าชีปายากามึงนั่นนะ
รำที่เบียนกูเนี่ยชัดเจนนะ เฮอนี่ชื่อนายโยโทคนนู้นนายแก้วคนนู้นนายโท
กับ
ติดตามลูกไปลงมาปนันเนอะ
คำนั้นไม่ต้องทำไว้ใจมันดูแลกันตลอด คือพวกเรานะจะมาเด่น
อย่างดี เราจะมอบรางวัลให้กับพวกนายนายโยโทงจะได้รับรางวัลบ้านปลอมนี้สิ้นหนึ่งหลัง
บ้านปลอมมีสิ้น เอาไปน้อยครับป่าไปเปลืองกัน
นายแก้วจะได้รับรางวัล ตัวเครื่องบินไปไม่กลับสิงคโปร์ช่องที่หนัง
อยู่ไปกับก้อยกู
นายโตจะได้รับรางวัลบัตรอับนำปีในความจระเข้สมุทรปราการ
เรียบร้อยกินไข่ดวงถึงมาแบบกู มาเปลือกโจ้ง่ายดอกยาวมัน ไม่เล่น
เราก็พูดได้
เออตรง
เออใช่
ไอ้บ้านผมนี่สิ้นนี่ไม่เตียวกับแล้วเพราะมันรู้แล้ว เปลืองไม่ตั้งเลย ก็ไปเอิ้นนี่ครับ
โอ้ยไรเป็นสา
คือ แล้วแต่ตัวนาย
คือเราจะมอบรางวัลให้ตัดเตรียมกันโดยไม่ลำเอียงนะพวกนายทั้งสามคนจะได้รับสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงคนละหนึ่งบาท
เฮ้ย
ปากเรือ
ไม่เอากับไม่รู้พันนั่นรู้
ตำเรือ
คือวันนี้ผมบอกว่าผมมานาผมตรงนาปนะ คือผมมันนายเนี่ยที่เลยนะผมมันเนี่ยที่เลยนะ
โอ้ไม่เมียครับ
ถึงอยากให้มั่มพอช่วยพระราชทานความสุขให้กับเรามั่ม
มีให้กาไม่ต้องราชทานความสุขเคย มาพูดมันชัดเจนแล้วโอ้ยอยากได้เมียโรเดียวเราไปเอาไม้สักคนนั่งสะดุ้งช่วยช่วยโรเดียวกับกับได้แล้ว อยู่แต่ส้นนานกู ในเมียเทิน
เดือนเก้าทำเบาสาวแล้วเขารอวันเดียว
คนละมีคู่จูจี จากเขาละพิธีวิวา
มาในโจ เดินเคียงโคกันมา
เราแสนเปรี้ยวราคู่ลาละอะไรเลื่อนลอย
เดือนหน้า น้องยาน่าจะไป
เป็นแฟน กี่ต้องได้กับแลนเป็นแควนเคียงคู่อยู่โพลง รักมันสัญญา ตราบชั่วชีวาที่ลง แลนกับกี้อยู่โพลงทำไมตายโหงจะไม่เลิกลา ฉันใจตัวเองเกวนในตองอยู่แบบนั้น กูบอกแล้วหาว่ากันกองล้วงแจกันตึงดีก็ไม่ดอก เอ้ย ช่วยเว้ย ช่วยตายแต่อยู่มันใจสี่ปูดแดด เต็มปรีตัวป้าซ่า
โยก็ไม่ใจตูราแล้วกับเราเตรียมโยจำดูแลเตรียมเปรตก็เปอ ปิดกับแรกได้กันไม่ไม่ คนยิ่งเราได้พ่วมกับไม่ปิดกับติดจานดาวเทียมมัน แรกแรกและร่องรอยเลือดจอง พอคนตกทางห้ากับจุนชาติ เตะแรกแก่นได้เจ้าว่าปฏิบัติดูแลเราเตรียมโยมันปี แรกได้กันไม่ไม่หนูปีกับน้องปีกับน้องพอเดือนตีช่องเรากับจู้ พอนั่นนั่นกูกับมึงทีนี้ นี่ปันนันเป้คนใจ